สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสำหรับชาวราศีกันย์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ อืม แปดถ้วยเลย <laughs> อุ้ย ยังไง แปดถ้วยการจากลา การเดินทางนะ การเดินไปข้างหน้านะ move on move on โอ้โห ตายแล้วนะ เปิดมา สามดาบ เก้าดาบ ยังไงก่อนนะ ไพ่บอกเราเลย ทิ้งชีวิต <laughs> ความผิดหวังความเสียใจนะคะ ยังไงก่อนนะ ก็ move on อะเธอนะคะ อย่าไปจมปากกับความเศร้าความเสียใจทั้งหลายแหล่นะคะ อืม เนี่ย ใช้ชีวิต <laughs> นะ ตัวคนเดียว คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยบางครั้งบางคราวนะคะ เราเองก็ต้องหันมาใส่ใจดูแลตัวเองนะ เนี่ย ไพ่ตัวนี้แปลว่าดูแลและใส่ใจตัวเองได้ด้วยนะ เก้าเหรียญเนี่ยนะคะ เนี่ย หกไม้เท้าก็ดี อืม โอเค คือลักษณะไพ่ให้เรารู้สึกว่าเรา เรา การที่เราแบบใช้ชีวิตเนี่ย ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่านะคะ อืม นั่นแหละ อืม เอาว่าในเรื่องของความรักเนี่ยบางครั้งบางคราวนะคะ มันอาจจะมีจุด มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ เอ่อ ทำให้เราอาจจะเป็นที่พูดถึงอะ จริงๆเนี่ยตัวหกไม้เท้าเนี่ยมันจะมีข้อดีและข้อเสียของมันอยู่นะ ณ ปัจจุบันเนี่ย ข้อดีและข้อเสีย บางครั้งบางคราวเนี่ยสิ่งที่ตัวเราตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยมันอาจจะ เอ่อ ทำให้หลายๆคนนี่เขาแบบอิจฉานะ ใช้คำว่าอิจฉาริษยา เอ่ย แบบพยายามที่จะ destroy พยายามที่ เนี่ย การที่คุณเป็นคนที่แบบมีคนพูดถึงบ่อยๆ เป็นคนที่แบบ outstanding อ่ะ เป็นคนที่โดดเด่นเกินกว่าชาวบ้านเนี่ย มันก็จะนี่แหละ มีคนพูดถึงเยอะ มีคนซุบซิบนี่นั่นอะไรเยอะแยะมากมาย จริงๆแล้วเนี่ย บางทีมันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหาย ตรงนี้นะ ก่อให้เกิดความเสียหาย ก่อให้เกิด เอ่อ การแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร discredit กันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าท้ายสุดแล้วถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันเนี่ยเปิดเผยหรือชัดเจนมากขึ้นบางทีเราก็อาจจะทำให้เราเนี่ยคือแบบสามารถรอดพ้นจากขี้ปากชาวบ้านเนี่ยการติฉินนินทาชาวบ้านได้นั่นเองนะคะจริงๆการ move on แปลว่าอะไรบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจคำพูดของคนอื่นให้มันมากนักนะคะคำพูดที่มันทิ่มแทงทำร้ายจิตใจเราเนี่ยคำพูดทิ่มแทงทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลเครียดกดดัน คุณไม่ต้องไปสนใจมันนะคะให้คิดซะว่ามันเป็นแค่เรื่องสนุกปากของคนบางคนน่ะเออคิดซะว่าไอ้พวกนี้พอมันได้พูดถึงเราปุ๊บโอ้แสดงว่าโอเคเราชีวิตเราก็คงจะดีกว่าเขาไงเขาถึงเอาเราไปพูดถึงบ่อยๆอ่ะใช่ไหมมันก็ต้องอิจฉาฉันมันต้องอิจฉาฉันสิคือคุณเปลี่ยนมุมมองอ่ะง่ายๆนะเหมือนเปลี่ยนมุมมองค่ะคือแทนที่จะแบบเอาเก็บพวกนี้มาใส่ใจก็กลายมาเป็นเรื่องของที่ยกระดับชีวิตตัวเองดีขึ้น <laughs> ให้ความรู้สึกว่าฉันยิ่งแบบโอเคฉันก็จะยิ่งเฉิดฉายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอ่าก็จะลักษณะเพราะนั่นคือให้ความรู้สึกบางทีเนี่ยเราได้เจอคนที่แบบ คือมันเหมือนกับว่าคุณน่ะถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยแสดงว่าคุณได้แฟนที่ดี take care ดูแลและเข้าใจ support คุณทุกอย่างเลย มันยิ่งทำให้คุณแบบเป็นที่อิจฉาและเป็นที่พูดถึงมากยิ่งขึ้นจำเอาไว้นะคะว่าแฟนดีมีชัยไปกว่าครึ่งเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจอะไรคนอื่นให้มันมากนักนะคะต่อให้คนพวกนั้นจะใช้คำพูดที่ไม่ดีแบบเกาะแฟนกินอะไรหนู่นนี่นะเอาเรื่องของกูไหม <laughs> แคร์ทำไมคุณจำเอาไว้นะคะว่าสิ่งที่สำคัญถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้แฟนดีที่เขา support เราเขาเลี้ยงดูเราเขาใส่ใจชีวิตที่เขาอยากให้เรามีความสุขอยากให้เรามีชีวิตที่สุขสบาย แล้วไงอ่ะ เออแล้วไงอ่ะก็เขารักฉัน เขาเลี้ยงดูฉันแล้วไงฉันมีชีวิตที่สุขสบายแล้วไงอ่ะเออฉันก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรถูกไหมเออบางคนบอกอ๋อไม่เห็นเนี่ยบางคนบอกเกาะผัวกินเอยเกาะมีเขาเกาะผัวกินเกาะเมียกินคุณคิดเลยทำไม ไอ้คนที่เราเกาะมันยังไม่พูดอะไรเลยแล้วทำไมคนอื่นจะต้องมาสนใจใดๆคืออะไรก่อนนึกออกปะ คุณไม่ต้องมาแคร์ค่ะเพราะพวกนี้ที่พูดมาทั้งหมดล้วนแล้วแต่ คือเขาไม่มีไง อืมเขาไม่มีไง ส่วนหนึ่งคือความอิจฉาเนี่ยความอิจฉามันเยอะมากเนี่ยของคุณเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะชาวราศีกันย์ เขาอิจฉาคุณเยอะนะคนอิจฉาคุณเยอะคนพูดถึงคุณเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือคุณใช้ชีวิตให้มีความสุขจำเอาไว้เลยนะคะไม่ต้องสนใจชีวิตปากคนนั้นนะชีวิตเราคือชีวิตเรานะชีวิตเขาชีวิตเขาก่อนที่จะมาว่าคนอื่นก็ดูดูตัวเองก่อนนะนะ <laughs> แล้วก็จะตอกไปนิ่มๆดูตัวเองซะก่อน นะคะ อืมนะให้ให้ให้เราได้แบบยืนหยัดอยู่บนอยู่เอ่ออยู่บนตัวคือให้เรามีความเป็นตัวของตัวเองอย่างนั้นมากกว่าคือเราไม่ต้องไปวิตกจริตให้มันมากนักนะคะบางที คือบางทีถ้อยคำบางคำที่เขาพูดมาเนี่ยคือเขาต้องการที่จะให้เราดิ่งเข้าใจไหม เขาต้องการให้เราตกต่ำต้องการให้เรากังวลอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่มีความสุขคือพวกนี้มันต้องการคือเอาง่ายๆพวกติฉินนินทาพวกขี้แบบ พวกเนี้ยนะคะคือท้ายสุดแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการให้เราแบบ ดึงให้เรามาต่ำเหมือนตัวเขาอะคุณเข้าใจปะ เออเดี๋ยวดึงให้เราแบบแย่ๆคือถ้าเราเหมือนกับถ้าเราต้องลำบากต้องอะไรอีดอกอีพวกเนี้ยถ้าเราลำบากแม่งก็พูดอีกเหมือนเดิมนึกออกไหมมันก็นินทาเหมือนเดิมอะเรามีความสุขมันก็นินทาเราลำบากมันก็นินทาไง แล้วเราจะไปแคร์พวกนี้เพื่ออะไรก่อน ไม่จำเป็นนะคะจริงๆจริงๆเราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ นึกออกไหมคะยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่นี่เป็นวิธีการที่พวกเนี่ยคนดังชอบ ใช้กันนะคะคือต้องสาดเสียเทเสียต้องด่ากันต้องอะไรออกโซเชียลเนี่ยอีดอกคนจะยิ่งเข้ามาเยอะขึ้นยิ่งอีพวกค้าขายก็ยิ่งขายดีใช่ไหมยิ่งมีดราม่ายิ่งขายดีคนยิ่งสนใจยิ่งเพิ่มยอดวิวยิ่งเพิ่มยอดนู่นนี่นั่นนะคะยอด engagement นึกออกไหม มันก็เลยกลายว่ามันเป็นช่องทางในการที่แบบว่ายิ่งทำให้เราแบบ เออ ข่าวดีๆคนไม่ชอบไงถูกไหมคนชอบข่าวร้ายคนชอบข่าวใส่สีอะไรที่มันขาวๆอะไรมันเทาๆเนี่ยคนอู้จีเฮไปดู เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณถ้าคุณพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็ได้นะเนี่ยจะได้ดัง อืมก็จะได้มีเนี่ยพวกนี้แหละมีพวกอีขี้อิจฉาเนี่ยยิ่งขี้อิจฉาก็ยิ่งตามชีวิตเรานะพวกนี้มันจะคอยจับผิดเราอะไรเนี่ย <laughs> นึกออกไหมคุณก็พลิกให้เป็นโอกาสสินะทำเงินจากไอ้คนพวกนี้ซะนะคะ <laughs> ดีใช่ไหมชอบอ่าเพราะฉะนั้นลักษณะเกิดก็เนี่ยแหละ นะคะบางคนเนี่ยจะบอกว่ายิ่งมีข่าวข่าวยิ่งดีเนี่ยลักษณะไพ่คุณเนี่ยข่าวข่าวยิ่งดียิ่งเป็นที่รู้จักเนี่ยเป็นที่พูดถึงเนี่ยนะคะเงินไหลทองมาเนี่ยเงินทองไหลมาแทนด้วยเด็ดเด็ดซันด้วยเห็นป่ะ ยิ่งเป็นที่รู้จักพูดถึงเงินทองไหลมาเทนานะฐานะยิ่งดีขึ้น นึกออกป่ะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะจริงๆมันจะมีมาสองฝั่งนะฝั่งที่มันยิ่งด่าเรายิ่งด่าเราเยอะๆมันก็จะมีคนเห็นใจเราอะถูกป่ะ ยิ่งแบบรู้สึกรู้สึกมันแบบเราเนี่ยกลายเป็นเหยื่ออะไรเงี้ยอ๋ออีนี่ก็ไปเลยเนี่ยแม่ทำไมมันต้องมาด่าวะนู่นนี่อะไรนึกออกไหม เออเนี่ยเป็นการสร้างชื่อเสียงแบบง่ายๆอ่ะเนี่ยจากการเนี่ย มีคนมาด่าเยอะๆ <laughs> นะคะอ่าก็อย่างลักษณะนั้นเอาไว้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็แล้วกันนะถ้าเกิดว่ามันก็ คือเราใช้ประโยชน์ของมันอ่ะเรียนรู้จากตรงนี้แหละนะคะแล้วก็เอามาทำประโยชน์นะคะแล้วก็กลายเป็นว่าเราก็จะแบบยิ่งยิ่งยิ่งด่ายิ่งได้ยิ่งด่ายิ่งได้คนเราจะไม่คือ ธรรมชาติ มันมัน balance ตัวเองเสมอนะเมื่อเราสูญเสียอะไรไปบางอย่างเราก็จะได้บางอย่างกลับคืนเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เปลี่ยนแปลงมาได้ยังไงนะคะให้มันแบบ มาเหมือนกับเป็นการชดเชยอ่ะคุณถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำผิดจำไว้นะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ไปแย่งผัวใครแย่งแฟนใครไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เออเรากลายเป็นแบบว่าทุกคนมาประณามในฉันเนี่ยนะคะในสิ่งที่เราไม่ได้ทำอะไรกับพวกเขาเลยอย่างเงี้ยนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเราจะได้อะไรบางอย่างดีๆกลับเข้ามาในชีวิตมากกว่าบางทีมันอาจจะทำให้เนี่ย แฟนเราเนี่ยเขายิ่งสงสารเรามากขึ้นก็ได้นะ เขายิ่งรักเรามากขึ้นอ่ะ เพราะว่าสิ่งที่คนพวกนั้น ว่ามันไม่เป็นความจริงไงนึกออกปะเพราะนั้นนี่ก็คือเนี่ยการสร้างสมดุลของธรรมชาติโดยธรรมชาตินะคะ นั่นแหละ นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยคือให้เรามาระวังนะคือ อยู่ในจุดที่เราดีอยู่แล้วอะคือวางต้องสำคัญคือการวางตัวของเรานะคะสำคัญนะคะการตอบโต้การใช้ถ้อยคำเนี่ยพวกนี้สำคัญในช่วงนี้นะคะคือตอบโต้เท่าที่จำเป็นอ่าอยู่อยู่ในจุดยืนของตัวเองให้ที่มันชัดเจนนะแล้วเราจะไม่มีปัญหา นะคะพยายามเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองบางคนเนี่ยมั่นหน้าเกินไงตรงนี้ยังข้อเสียมันคือมั่นเกินนะคะมั่นหน้าเกินอู้อีนี่ด่ามาด่ากลับด่ามาด่ากลับอะไรเงี้ย มันไม่ได้ทำอะไรดีขึ้นนะคุณ <laughs> เชื่อไหม อยู่แบบสวยๆอ่ะเข้าใจป่ะอยู่แบบสวยๆแบบเท่ๆคูลๆอะไรเงี้ยเวลาตอบก็ตอบแบบผู้ดีเข้าใจป่ะ แบบนั้นจะส่งผลดีกับเรามากกว่านะคะไม่ต้องไปต่อปากต่อคำกับคนบางคนอ่ะเพราะคุณต่อปากต่อคำไปมันไม่มีวันจบ เข้าใจไหมมันจะไม่มีวันจบ นะคะ อยู่ในจุดที่ดีก็คือดีอยู่แล้วนะรู้จักวางตัวก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะคนรอบข้างถ้าคุณเป็นคนดังอยู่แล้วนะเนี่ยถ้าคุณเป็นคนดังมีคนชื่อเสียงมีคนพูดถึงก็จะมีข่าวๆอย่างเงี้ยแหละ ข่าวข่าวๆมาเยอะนะอาจจะดีนะลักษณะไพ่ที่จะดีนะสำหรับคนที่คนเด่นคนพวกดารงดาราอะไรเงี้ยนะถ้าเกิดเนี่ยนะคะชาวราศีกันที่เป็นดารานะเนี่ย ยิ่งมีข่าวแย่ๆมันจะยิ่งทำให้คุณดังมากขึ้นนะจะเป็นลักษณะนั้นซึ่งจริงแล้วมัน หลายราศีนะแต่ว่าอันนี้ส่งเสริมนะเป็นคือให้ความรู้สึกว่าถูกใส่ร้ายมากกว่านะถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณแล้วยิ่งทำให้คุณดังมันก็จะยิ่งทำให้เมื่อความจริงปรากฏมันจะทำให้เราเนี่ยมันจะส่งเสริมในหน้าที่อาชีพการงานเรามากขึ้น นะคะผู้ใหญ่ใจดีจะเข้ามาเยอะขึ้นอันนั้นก็จะเหมาะนะคะอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายอะไรพวกนี้ whatsoever อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียที่แบบเกี่ยวข้องกับการใช้ wording การใช้ข้อคำถ้อยคำอะไรพวกนี้นะคะนะอาชีพทั้งหลายแหละที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้นะคะรวมถึงการทำอาชีพด้วย นะมันก็จะมีคนเข้ามา support เรามากขึ้นมีคนรักเรามากขึ้นเข้าใจเรามากขึ้นก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็คือคนอื่นเนี่ยมักจะอย่างที่บอกคือเรื่องสัมพันธ์ทั้งคู่เนี่ยจะอาจจะมีบ้างผิดใจบ้างนะเรื่องของความความรักเนี่ยถ้ามีแฟนแล้วก็อาจจะมีผิดใจกันบ้างนะคะมีความเครียดความตึงเครียดอยู่บ้างแต่ท้ายสุดแล้วเมื่อเปิดอกคุยกันเนี่ยเนี่ยเปิดอกคุยกันคุยความจริงแล้วเนี่ยนะคะ ท้ายสุดแล้วทั้งคู่ก็จะเข้าใจกันนะถึงที่สำคัญคือว่าความจริงใจและความซื่อสัตย์เนี่ยอันนี้เป็นความมั่นคงในเรื่องความรักอันนี้ก็อาจจะมีบ้างที่แบบเอาแต่ใจตัวเองบ้างนะภายในนะคะท้ายสุดแล้วถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจ open up หนึ่งดาบกับ The Sun เนี่ยคือเปิดใจกัน นะคะคุย ถึงความรู้สึกที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ทั้งคู่เข้ากันได้ดีมากขึ้นรักกันมากขึ้นด้วยนะคะเพราะนั้นปัญหามันแก้ไขได้ถ้าเป็นปัญหาของคนทั้งคู่นะ มันมักจะเกิดจากการพูดใจที่แบบแทงใจดำเลยไม่สนใจไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยนะ แค่นี้แหละจริงๆแล้วเรื่องความรักไม่มีแค่นี้จริงๆ <laughs> ไม่มีอะไรเลยคุณไม่ใส่ใจกันมันต่างคนต่างอยู่เมื่อไหร่นั่นแหละนะคะมันจะเกิดความเสียใจความวิตกกระติกเยอะแยะทั้งๆจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะจริงๆแล้ว บางทีอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบมองข้าม นั่นแหละนะคะเมื่อหันหน้าเข้าหากันคุยกันเปิดอกกันจบเลยปัญหาไม่มีอะไรเลย เรียนรู้จากความผิดพลาดทั้งคู่จำไว้นะคะคนเรามันต้องมีจุดที่ตัวเองผิด นะ ถ้าไม่แถนะอ่าผิดยอมรับผิดแค่นั้นนะคะ แค่นั้นจริงๆนะแล้วอีกฝั่งเดียวก็ให้อภัยเพราะความรักไงคุณก็เข้าใจคนที่รักกันมันให้อภัยกันได้ สิ่งที่สำคัญคือความซื่อสัตย์และจริงใจเนี่ยซื่อสัตย์จริงใจแค่นั้นเองนะ เออเป็นเรื่องที่แบบมันก็แค่นั้นแต่ทำกันยากจังเลย <laughs> นะกลัวไงความกลัวไงความกลัวไงเวลาทำผิดแล้วคนมักจะกลัวพอกลัวปุ๊บก็จะแก้ตัวแถไปเรื่อยมันก็เลยเกิดประเด็นใช่ไหมถ้าเกิดว่าทำผิดแล้วยอมรับผิดมันก็จบใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่คืออะไรแถไปเรื่อย <laughs> มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความสัมพันธ์จริงแล้วเนี่ยคืออาจจะ อาจจะมีแบบแวบๆแบบมันมีสามดาบมันนั่นก็มีแต่มันสามดาบก็อาจจะมีเรื่องคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีอะไรเกินเลยก็จะไม่มีปัญหานะคะถ้าไม่มีเกินเลยนะต้องบอกไว้ก่อนถ้าไม่มีอะไรเกินเลยก็โอเคนะสามารถปรับความเข้าใจกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไรที่มันเลิกอะไรที่พลาดก็แค่เลิกนั่นเอง นะเดี๋ยวมันก็สามารถที่แบบคือคนที่เรารักกันเนี่ยเข้าใจกันอ่ะท้ายสุดแล้วคือการให้อภัยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามา เอ่อเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตนั่นเองนะให้อภัยถ้าเกิดว่าเขามีอาจจะ นิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าอย่าให้มันเยอะนั่นเองนะคะอะไรที่แบบว่าบางทีไอ้สองวันนี้มันเป็นให้ความรู้สึกว่าอย่างที่บอกที่ต้นมันให้ความรู้สึกว่ามันอยากจะเลิกอะไม่อยากอยู่แล้วแม่งเครียดชิบหายแล้วไปหาคนใหม่ดีกว่าสำหรับบางคู่คิดอย่างนั้นจริงๆนะคะคุณสามารถคิดแบบนั้นได้แต่ว่าสำหรับบางคู่ให้ความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ perfect เป็นคนที่หาได้ยากนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีแฟนเป็นแฟนที่ดี support แต่ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันผิดใจกันเท่านั้นเอง นะคะอาจจะมีเรื่องอื่นหรืออาจจะเป็นเรื่องความเข้าใจผิดก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานก็ได้ซึ่งจริงๆแล้วยังไม่คุยกันไงอย่างที่บอกยังไม่คุยยังไม่เคลียร์ถ้าเคลียร์ก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าบางคู่ที่คือมันหนักนึกออกไหมคุณเข้าใจไหมเนี่ยสามใบเนี่ยคือหนักมากนะจะบอกให้ โอกาสที่จะเลิกกันเนี่ยสูงมาก อีสามใบแรกเนี่ย โอ้โหแบบไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนึกออกไหมแต่พอแบบปุ๊บปุ๊บพอได้คุยกันปุ๊บปุ๊บพอได้รู้ความจริงปุ๊บอ่ะจบเลย ใช่ไหมคะอาจจะไม่ได้ไม่ได้เลิกกันอย่างที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก ตั้งใจว่าจะเลิกแต่พอคุยปุ๊บอ่ะไม่ใช่ นึกออกไหมมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องใดก็ตามความชัดเจนมันจะบังเกิดนะคะความจริงจะปรากฏนะคะไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามนะคะและตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตอาจจะดีขึ้นก็ได้เพราะจริงเดอะซันมันให้ความรู้สึกเป็นเป็นเป็นความสุขบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องตลกอย่างที่บอกกลายเป็นเรื่องสนุก ใช่ไหมคะจริงๆแล้วอะ เออไม่น่าไม่น่าคิดมากเลยนึกออกไหมท้ายสุดแล้วคนอาจจะอาจจะว่าเราคิดมากไปเองก็ได้ ความจริงไปอีกด้านหนึ่งอะใช่ไหมหนึ่งดาบเนี่ยมันเป็นว่าสองด้านนั่นจริงแล้วหนึ่งดาบเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพิจารณาดูให้ดีว่าจริงๆแล้วความจริงสิ่งที่คุณเห็นกับสิ่งกับความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเพราะฉะนั้นก่อนที่ตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่จะพูดอะไรไปนะคะ ให้ดูข้อมูลข้อเท็จจริงให้ถี่ถ้วนชัดเจนซะก่อนแล้วค่อยแบบ ค่อยตัดสินใจทำอะไรบางอย่างลงไปนะคะแบบนั้นจะดีกว่านะจะได้กันข้อผิดพลาดนะคะก็จะลักษณะนั้นนะ คนโสด คนโสดเรายังไม่พูดใช่ไหมคนโสดนะคนโสดเนี่ยใครที่โสดมานานนมนะมีโอกาสจะได้เจอนะจริงๆแล้วเนี่ยนะมีโอกาสจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบนะเออบอกเลยเนี่ยลักษณะนี้นะคะคือเจอคนที่ชอบแต่ก็ต้องระมัดระวังบางทีคนที่เข้ามานี่ก็อาจจะ อาจจะแบบหมาหยอกไก่อ่ะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณมี position ที่เหนือกว่าเขานะคือเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมอยู่ในตัวอยู่แล้วบางทีคนที่เข้าหาเราเนี่ยอาจจะมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ก็ได้เพราะนั้นก็อันนี้ก็ต้องเป็นจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังอย่าไปคาดหวังอะไรให้มันมากนะโดยเฉพาะแบบ แค่รูปลักษณ์ภายนอกอ่ะคุณจำเอาไว้นะรูปลักษณ์ภายนอกคือรูปลักษณ์ภายนอกคนบางคนนี่คือแบบ สวยแต่รูปจูบไม่หอมก็มีเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังรูปลักษณ์ภายนอกขึ้นมาเยอะมากไม่รู้เหมือนกันนะแทบจะทุกราศีนะ <laughs> ขึ้นมาหมดเลยนะคะดู first impression มันสำคัญอะนะมันเลยเป็นเรื่องคนเรามักจะตัดสินใจจากรูปลักษณ์ภายนอกอันดับแรก อันดับแรกนะคะแต่ในอนาคตยาวๆมันอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคือ แน่นอนอะ การสร้างความประทับใจเป็นเรื่องปกติ นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังการเข้าใจผิด นะอย่าไปคิดว่าสิ่งที่เห็นแล้วก็จะเป็นจริงตามนั้น นะคะบางทีมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า ยิ่งเราอะอยู่ใน position ที่แบบมีแต่คนเข้าหาเนี่ย นั่นแปลว่าอะไรแปลว่า เรามีสิทธิ์ที่จะเลือก นะคะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า ให้ใช้ระยะเวลาเป็นตัวตัดสินดีกว่านะคะให้ใช้ระยะเวลานะคะอย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจอะไรกับใครง่ายๆนะคะให้มองดูให้ถี่ถ้วนซะก่อนนะคะแบบนั้นจะดีกว่าเพราะนั้นคนโสดมีโอกาสเจอคนเยอะนะ มากหน้าหลายตาที่จะเข้ามาอย่างที่บอกไงพอเริ่มมีตังมีเงินมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยเงินทองฐานะการงานเริ่มดีเนี่ยเป็นที่รู้จักโหคนตรึมเลย มีแต่คนวิ่งเข้าหา ไอ้ตอนที่เราไม่มีอะไรก็ไม่มีใครสนใจเราหรอกนะ <laughs> ใช่ไหมแต่พอเราเริ่มมีอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหคนวิ่งเข้ามาเพียบเลย นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องคัดกรองกันให้ดีๆนะคะคือจริงๆนะให้ความรู้สึกว่าณตอนนี้เวลาเจอใครสักคนหนึ่งนะคะก็ก็คือแบบคุยๆกันไปเล่นๆสนุกขำๆนะคะไปก่อน The Sun เนี่ยยังหมายถึง ความสนุกรื่นเริงนะถ้าถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์คือจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีไพ่อื่นประกอบนะมันให้ความรู้สึกว่าณตอนนี้มันยังไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เราเจอเนี่ยให้คุยกันแบบสนุกสนุกมากกว่านะอาจจะรู้จักกันในฐานะแบบเพื่อนร่วมงานเพื่อน whatsoever อะไรก็ตามนะคุยกันสนุกสนุกเล่นๆไปก่อนยังไม่ต้องจริงจังนะคะ ยังไม่จำต้องจริงจังเพราะว่าเราอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบที่พี่เป็นฝ่ายเลือก นะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการวางตัวนะการวางตัวอย่าทำให้เกิดความเข้าใจผิดเพราะว่าอะไรเพราะบางทีเนี่ยคือคนที่เข้าหาเรามันมีมากหน้าหลายตาใช่ไหมหนึ่งคือเราไม่รู้พื้นเพที่แท้จริงของเขาเขาอาจจะมีลูกมีผัวมาแล้วก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะหรือเขาอาจจะแบบมีเมียมาแล้วก็ได้ <laughs> ใช่ไหมเราไม่รู้เพราะฉะนั้นคือเนี่ย ให้แบบ ให้มีระยะห่างไว้ก่อน อ่าจะดีกว่านะคะ save ตัวเองอ่ะคุณต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะคะ จนกว่าเราจะรู้เบื้องหน้าเบื้องหลังที่แท้จริงของเขานะคะเนี่ยจนกว่าจะรู้ความจริงแล้วค่อยว่ากัน นะคะบางทีมันอาจจะมาถึงเราอาจจะมีบทเรียนมาแล้วก็ได้นะกลายเป็นว่าแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยไป ไอ้คนที่มันมาติดพันเราแบบ มันมีมันมีแฟนมาก่อนอะไรเงี้ยอืมมันก็กลายว่าเราก็อาจจะซวยได้นะเนี่ยอาจจะมีประวัติศาสตร์มาก่อนเพราะฉะนั้นต้องรู้จัก save ตัวเองนะคะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะถ้ามีคนเข้าหาเราเยอะอะไรเงี้ยนะคะ นะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะหวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกันย์ทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ